สวัสดีครับสำหรับสมาชิกช่องของ Nasorn นะครับ อันนี้เป็นกีตาร์ไม้มะม่วงที่ผมลงไปก่อนหน้านี้นะครับ ที่หลายๆคนอยากได้ยินเสียงนะฮะ ก่อนหน้านี้ผมได้อัดคลิปโดยใช้มือถืออัดนะครับ มาดูความแตกต่างนะครับ ตอนนี้ผมกำลังใช้ไมค์คอนเดนเซอร์อัดนะครับ เป็นไมค์ที่ดูดสัญญาณเสียงได้ดีกว่ามือถือนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะฮะ ผมจะตีคอร์ดเหมือนกับคลิปก่อนหน้าที่ใช้มือถืออัดเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกีตาร์ที่ทำจากไม้มะม่วงป่านะฮะสีสันสวยงามเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลวดลายที่ตกแต่งเข้าไปเป็นงาน art นิดๆนะครับ ก็จะเป็น graphic art ตรงด้านล่างก็มีทำจากไม้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้กระพี้ควายนะครับ ไม่ใช่มะม่วงทั้งตัวนะครับ คอนี่ก็จะเป็นคอมะฮอกกานี อันนี้ก็จะเป็นกระพี้ควายนะครับ กระพี้ควายก็คือไม้ ebony ประเภทหนึ่งนะครับ ที่มีความเหนียวคล้ายๆ Indian rosewood นะฮะ จะมีอีกตัวหนึ่งที่ผมทำจากสเปคกระพี้ควายอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้มะฮอกกานีแล้วก็ลูกบิดสวยงามมากเลยนะฮะ ลูกบิดตัวนี้ก็จะมีเป็นปุ่มเพชรตรงนี้นะครับ ก็สำหรับเอาไว้ล็อกสายนะครับ ก็ ช่วยให้สายไม่หลุดตอนที่ใส่เปลี่ยนสายนะฮะ แล้วก็ลูกบิดตรงนี้ก็จะเป็นสีทองนะครับ ใบบิดก็จะเป็นสีดำ ถ้ามองใกล้ๆก็จะมีลายฉลุเป็นลายใบไม้เล็กๆนะครับ คล้ายๆเถาวัลย์จะเป็นรูปใบไม้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น inlay ที่เป็นรูปกวางเรนเดียร์นะครับ เขาใหญ่ๆ ไม้หน้าตรง headplate ก็จะเป็นกระพี้ควายนะครับ ก็ถือว่ารีวิวให้ดูกันไปเลยทีเดียวในคลิปนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น nut ที่ทำจากกระดูกนะครับ ทำเองทุกอย่างเลยนะครับ fret เหลาเองตอกเอง fingerboard ก็เป็น ebony นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นรูปกวาง ตรง body ก็จะทำจากไม้นะฮะ แล้วก็ตรงด้านของ fingerboard ก็จะประดับด้วยมุกนะครับ เป็นมุกกาบสีดำแล้วก็มุกกาบสีขาวนะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นไม้หลากหลายชนิดเลยนะครับ ก็จะมีชิงชันกระพี้ควาย มี ebony มีไม้มะม่วงด้วยนะครับ แล้วก็มีสะเดาลาย แล้วก็มี maple bird's eye ด้วยนะฮะหลากหลายชนิดเลยนะครับ มีไม้จามจุรีด้วยนะครับ แอบเข้ามาอยู่ในนี้ แล้วก็ตรงเขาตรงส่วนเนี้ยก็จะเป็นไม้วอลนัทนะฮะ มี quince มะฮอกกานีด้วยนะฮะ มีหลายอย่างเลยนะครับ ตัดขอบด้วยสีดำนะฮะ สีดำนี้ก็จะเป็นไม้ ebony สีดำนะครับ ส่วน rosette กลมๆเนี้ยก็จะตกแต่งด้วยไม้มะม่วงนั่นเองนะฮะ ก็เป็นเศษ ของไม้มะม่วงของตัวที่เป็นไม้ด้านไม้ข้างนะครับ ที่ตัดออกไปแล้วก็จะเอามาทำเป็น rosette ได้นะฮะ ส่วนตรงรอบๆ rosette ก็จะเป็นมุกนั่นเอง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น bridge นะครับทำจากไม้ที่เป็น ebony นะฮะ ebony ก็คือไม้สีดำนะฮะที่บ้านเราเรียกว่าไม้มะเกลือนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น saddle ที่ทำจากกระดูกเหมือนกันกับกระดูกอันนี้เลยนะฮะ ก็มาเป็นแท่งๆเลยนะฮะแล้วก็มาเหลาปรับรูปทรงให้กลายเป็น saddle นะครับ หมุดพิณก็จะเป็นหมุดพิณที่ทำมาจากไม้ ebony หรือไม้มะเกลือนั่นเองนะครับ ตรงกลางก็จะฝังด้วยมุก อันนี้สั่งมาสำเร็จนะครับ แล้วก็เอามาใส่ให้มันพอดีกับร่องที่เราเจาะลงไปนะฮะ ส่วนสายก็จะเป็น Elixir นะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้จุดไคลแม็กซ์ตรงนี้เลยนะฮะก็ทำจากกระพี้เขาควายนะครับ ไม้กระพี้เขาควายก็จะมีลวดลายที่สวยงามแบบนี้นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของกระพี้เป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ ส่วนด้านข้างที่เป็นสีดำๆเนี่ยก็จะเป็นไม้เนื้อแข็ง ซึ่งเป็นไม้ชนิดเดียวกันนะครับ อันนี้คือไม้ที่อยู่ด้านนอกของมันนะฮะ อันนี้ก็คือไม้ที่เป็นแกน มันก็จะออกสีดำเข้มนั่นเอง อันนี้ก็คือไม้ประเภทกระพี้เขาควายนั่นเองก็คือ ก็ถือว่าให้ความรู้กันไปเลยนะครับ ว่าไม้ไทยของเราเนี่ย ทำกีตาร์ได้ออกมาเสียงดีมากๆเลยนะครับ ไม่แพ้กีตาร์ที่ทำจาก Indian Rosewood เลยนะครับ ถ้าใครสนใจกีตาร์ประเภทนี้กีตาร์แนว handmade ทำด้วยกับมือด้วยตัวเองแบบนี้นะฮะสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับผม ผมก็จะให้ข้อมูลที่ละเอียดกว่านี้นะฮะ อย่าลืมสนับสนุนกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม